มือแล้ว อ๋อ ทุกคน หญิงสาวบอกว่าตอนไหนจะไปหาเขานะทุกคน ว่า อ๋อ ในเตเลหาจุยา อ๋อ ทุกคน หญิงสาวบอกแบบนี้ เดี๋ยวหญิงสาวจะพาผมไปในกระต๊อบเขานะ รอให้ผมมีเวลาว่างก่อนนะ จะให้ผมตอบยังไงวะทุกคน เอาเป็นว่าตกลงนะ โอเค โอเค อันนี้หญิงสาวบอกว่าตอนไหนนะ เขาบอกผมว่าจะไปตอนไหนนะ ก็ยังมีเคอมาก็ยังเลยอ๋อ อ๋อ หญิงสาวบอกว่า ผมบอกกับหญิงสาวหลายรอบว่า อะไรนะ หญิงสาวบอกกับผมว่าหลายรอบว่า เขาบอกว่าผมอะอยากจะไปหมู่บ้านเขานะ แต่เขาจะพาไปนะ แต่ตัวผมอะไม่อยากจะไปนะทุกคน ก็ทำให้หญิงสาวแบบสับสนนะทุกคน ก็สวัสดีนะครับผม ก็สวัสดียามเช้านะครับผมทุกคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องนันท้าพิสูจน์นะครับผม ก็ในวันนี้นะครับผม ผมก็ได้อยู่บ้านน้าฝั่งพม่านะครับผม ตอนนี้ผมเพิ่งตื่นมาล้างหน้านะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศ 6 โมงเช้าฝั่งพม่านะ แบบบรรยากาศสดชื่นมากเลยนะทุกคน นี่นะบ้านน้าผมที่อยู่ฝั่งพม่านะครับผม นี่นะ นี่นะทุกคน ผมเพิ่งล้างหน้าเสร็จนะ นี่นะ ผมได้ลงมาล้างหน้าเพิ่งเมื่อกี้นะ หน้าเพิ่งหายเปียกนะครับผม แล้วในตอนเนี้ยทุกคน แล้วในเช้าเนี้ยทุกคน ผมว่าผมกะจะไปหาหญิงสาวปริศนาเช้าๆ เลยทุกคน กะว่าผมจะเจอหญิงสาวนะ ผมว่าหญิงสาวน่าจะลงมาล้างหน้าล้างตานะทุกคน เดี๋ยววันเนี้ยผมแบบจะไปนั่งคุยกับหญิงสาวสักหน่อยทุกคน วันนี้แบบผมไม่ได้ไปพบเจอหญิงสาวเป็นเวลา 2 วันแล้วทุกคน เพราะฝนตกหนักมากเลย ทำให้ผมแบบไม่ได้ออกไปหาหญิงสาวเลยนะ ไม่รู้ว่าหญิงสาวจะออกมาหรือเปล่าในเช้าวันเนี้ยทุกคน เอางี้ทุกคน เพื่อไม่เสียเวลานะครับผม เดี๋ยวผมจะไปหาหญิงสาวหน่อยทุกคน ไม่รู้หญิงสาวจะลงมาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวไปกันเลยครับผม ไปครับผม แล้วครับผม ตอนนี้ก็บรรยากาศก็ดีมากเลยนะ ตอนนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับผม ไปทุกคน น้ำค้างอาจจะเยอะหน่อยนะทุกคน เพราะมันเป็นช่วงเช้าๆ อะทุกคน นี่นะทุกคน กระต๊อบที่ผมได้มานอนเล่นนะทุกคนดู บรรยากาศดีมากๆ นะช่วงเช้าอะ แบบไอน้ำ ต้องระวังไอน้ำนะทุกคน มันทำให้เราเป็นหวัดด้วยนะ ไอน้ำที่นี่ เพราะที่นี่มันหนาวมากเลยทุกคนช่วงเช้าอะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงเช้าแล้วทุกคน ตอนที่ผมได้มานั่งเล่นนะ ดีมาก บรรยากาศดีมาก นี่นะ รอบๆ ก็มีพวก นี่นะ ต้นกล้วย มะพร้าว ต้นหมากนะครับผม ก็ได้ปลูกใกล้กันเลยนะ มีทั้งกล้วย มีทั้งกล้วยนะทุกคน มีหลายอย่างเลยนะ หลายไร่นะ นี่นะ ไม่รู้ว่าหญิงสาวจะลงมาล้างหน้าล้างตาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับผม เพราะวันนี้ผมตื่นเช้านะทุกคน นะทุกคน บรรยากาศก็ดีมากนะ ดูทุกคน ดูก้อนเมฆแบบสวยมากนะทุกคน วันนี้ท้องฟ้าน่าจะสดใสนะ นี่นะทุกคน แบบสวยมากจริงๆ นะ บรรยากาศที่นี่นะทุกคน มีน้ำค้างนะทุกคน เพราะเมื่อวานฝนได้ตกทั้งวันเลยนะ ทั้งคืนด้วยนะทุกคน น้ำค้างยังมีนะทุกคนดู ยังมีน้ำค้างอยู่นะทุกคนดู ยังเปียกอยู่นะทุกคนดู ฝนมันเพิ่งตก ยังไม่หยุดนะทุกคน ฝนเพิ่งตกหยุดไปนะ นะทุกคน อันนี้ก็เป็นกล้วยป่านะ น้าผมบอกว่าต้นนี้เป็นกล้วยป่านะ เป็นกล้วยป่านะครับผมนี่นะ กล้วยป่าก็จะลูกแบบนี้แหละนะทุกคน เดี๋ยวสุกมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยนะ ไป เดี๋ยวเราเดินไปกันต่อ ช่วงเช้าก็เสียงนกจะร้องเยอะนะทุกคน ช่วงเช้าจะได้ยินเสียงนกแบบสดชื่นมาก วันนี้ก็น้ำขุ่นมากเลยนะ เพราะฝนตกนะ ฝนตกหนักมากจริงๆ ทุกคน ฝนตกติดต่อกัน 2 วันอะ ทำให้ผมไม่ได้ออกไปไหนเลยนะ นี่นะ ดูทุกคน แบบน้ำก็ขุ่นมากเลยนะ วันนี้น้ำขุ่นมากเลย เพราะฝนเพิ่งหยุดนะ ดูนะ แบบวันนี้ นี่นะทุกคน ทางก็แบบไม่ค่อยดีนะทุกคนแถวนี้ ดูทุกคน แบบน้ำขุ่นมากเลยนะ ดู น้ำขุ่นจริงๆ อะ เดี๋ยวผมจะลองเดินลงไปหาหญิงสาวข้างล่างนู่นเลยนะทุกคน ที่ผมเจอกับหญิงสาวอะ ทางเข้าป่าของหญิงสาวนะ ผมจะเดินลงไปข้างล่างนู่นนะ น้ำก็เย็นเจี๊ยบเลยทุกคน นี่นะ แบบกอไผ่นี้แบบเปียกชื้นไปหมดเลยนะ นี่นะ น้ำแบบฝนเพิ่งตกหลายวันติดต่อกันนะ ต้นไผ่นี้เปียกไปหมดเลยนะ นี่นะ ไป บรรยากาศก็ดีมากๆ เลยทุกคน น้ำก็แรงมากเลยทุกคน ดู ฝนตกประมาณกี่วันวะ 2 วัน 3 วันติดต่อกันนะทุกคน แบบน้ำแบบขุ่นมากเลยนะ เสื้อตัวเดิมก็ยังอยู่นะทุกคน นี่นะ เสื้อตัวนี้มันประมาณ 5-6 ปีได้แล้วอะทุกคนดู รากไม้ยังขึ้นได้อะทุกคนดู รากไม้ยังขึ้นเสื้อใบนี้ได้อะนะครับผม ตอนนี้ นี่นะ เดี๋ยวเราไปกันดีกว่า ตอนนี้น้ำขุ่นมากเลย ไม่รู้จะเจอหญิงสาวหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะ เพราะผมตื่นมาผมก็รีบมาหาหญิงสาวเลย เพราะมันเวลาช่วงเช้าครับผม ผมก็ต้องรีบหน่อย เพราะผมมีงานทำอีกเยอะนะทุกคน ผมกะว่าวันเนี้ยผมจะกลับฝั่งไทยนะทุกคน รอดูคลิปนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้นะ น้ำตกก็สวยมากนะดูทุกคน เนี่ย บรรยากาศก็ดีมากนะ เฮ้ย ทุกคน ตอนนี้เหมือนผมเจอใครก็ไม่รู้นะ นี่นะ ตอนนี้ผมเจอใครก็ไม่รู้นะ ไม่รู้คนในชาวบ้านหรือเปล่านะ พวกเขากำลังทำอะไรสักอย่างนะ ตกปลาหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ ดูทุกคน แบบแต่งตัวนี้แบบยังไงอะทุกคน แบบสไตล์ไหนผมก็ไม่รู้นะ ไม่รู้เป็นคนมาจากไหนอะ หรือว่าเขาตกปลาหรือเปล่าวะทุกคน น่าจะตกปลาหรือเปล่า ไม่รู้เป็นใครนะทุกคน ผมว่าผมไม่ยุ่งเกี่ยวกับเขาดีกว่า เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะไปตามหาหญิงสาวก่อนนะทุกคน ไปทุกคน เดี๋ยวเราไปกันต่อ ไม่รู้มันเป็นใครกันแน่นะทุกคน ทุกคน เมื่อกี้ผมเจอใครก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าเป็นคนในหมู่บ้านของหญิงสาวหรือเปล่า ก็ยังไม่แน่ใจนะทุกคน ผมก็กลัวๆ อยู่นะทุกคน เพราะเมื่อกี้เหมือนเขาจะมีอาวุธด้วยนะทุกคน ผมไม่ขอเดินใกล้ไปดีกว่า ตอนนี้ผมว่าผมมาหาหญิงสาวดีกว่าทุกคน เหมือนตอนนี้หญิงสาวยังไม่ออกมาเลยนะทุกคน เหมือนมันจะมีรอยเปียกๆ อะไรก็ไม่รู้นะ หรือว่าเป็นหญิงสาวมาเล่นน้ำวะ หรือว่าผมมองหาหญิงสาวไม่เจอวะ นี่นะ รอยเปียกๆ เหมือนรอยเท้าเลยนะ ไม่รู้หญิงสาวหรือเปล่านะ โอ้ ทุกคน นี่ไงทุกคน หญิงสาวจริงๆ ด้วย เดี๋ยวผมจะถามนะว่าเมื่อกี้คือใครนะ <coughs> แล้วนอนนะมาแล้ว นี่นะ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอากล้องเข้าไปใกล้ๆ นะ นี่นะ เนาะ มันก็อีทิ้งมาได้แล้วติญาบะ เมื่อกี้ผมเจอใครก็ไม่รู้คนหนึ่งอะ มันคล้ายๆ จะเป็นยายแก่ๆ คนหนึ่งอะ แต่สิญญาก็ เกพี่สุภาพเดียวกันนี่มาตาแล้วสิญญาบะ เขาหญิงสาวบอกว่าไม่ได้เจอใครนะ ทุกคนเห็นกันไหมทุกคน เมื่อกี้ผมเดินลงไปข้างล่างนู่นน่ะ ผมเจอยายแก่ๆ คนหนึ่งอะทุกคน ไม่รู้ว่าเขานั่งทำอะไรนะ ตอนเนี้ยผมก็ไม่ได้มาถามหญิงสาวอะ หญิงสาวไม่ตอบผมอะไรนะ เยอะเลยนะเหรอ เดินมามือแล้ว นี่นะทุกคน วันนี้หญิงสาวบอกว่า น่าจะเป็นคนในหมู่บ้านนะ เพราะคนในหมู่บ้านชอบออกมาหา แบบหาของป่านะทุกคน แล้วก็มาหาแบบจับปลาแบบนี้นะทุกคน เพื่อไปรับประทานนะครับผม ผมว่าน่าจะเป็นคนในหมู่บ้านหญิงสาวนะทุกคน เมื่อกี้ผมดูคล้ายๆ แล้วท่าทางด้วยทุกคน อีกอย่างก็ผมดูว่า อีกอย่างก็ยายเขาก็แก่แล้วทุกคน ไม่น่าจะมาอยู่ในป่าคนเดียวนะ อ๋อ ทุกคน ตอนนี้หญิงสาวก็ได้ชวนผมไปนั่งเล่นนะ เดี๋ยวเอาไงนะทุกคน เพราะว่าผมก็ไปนั่ง ผมว่าจะถามหญิงสาวไปด้วยนะ มือแล้ว อ๋อ ทุกคน หญิงสาวบอกว่าตอนไหนจะไปหาเขานะทุกคน ว่า อ๋อ ในหาจุยา อ๋อ ทุกคน หญิงสาวบอกนี้ เดี๋ยวหญิงสาวจะพาผมไปในกระต๊อบเขานะ รอให้ผมมีเวลาว่างก่อนนะ จะให้ผมตอบยังไงวะทุกคน เอาเป็นว่าตกลงนะ โอเค โอเค อันนี้หญิงสาวบอกว่าตอนไหนนะ เขาบอกผมว่าจะไปตอนไหนนะ ก็ยังมีเคอมาก็ยังเลยอ๋อ อ๋อ หญิงสาวบอกว่า ผมบอกกับหญิงสาวหลายรอบว่า อะไร หญิงสาวบอกกับผมว่าหลายรอบว่า เขาบอกว่าผมอะอยากจะไปหมู่บ้านเขานะ แต่เขาจะพาไปนะ แต่ตัวผมอะไม่อยากจะไปนะทุกคน ก็ทำให้หญิงสาวแบบสับสนนะทุกคน เหมือนผมไปทำให้หญิงสาวสับสนอยู่นะตอนเนี้ย ก็โอเคเลย อย่าเขินชัวก็อย่าเลยอ๋อ นี่นะทุกคน วันนี้ก็ผมก็ได้มานั่งคุยกับหญิงสาวใกล้ๆ เลยนะทุกคน เดี๋ยวพี่ๆ จะไม่เชื่อนะว่าผมได้มานั่งคุยกับหญิงสาวจริงๆ หรือเปล่า ผมได้มานั่งคุยกับหญิงสาวจริงๆ นะ เพราะมีหลายคอมเมนต์นะทุกคน เขาบอกว่าน้องนันทำคอนเทนต์หรือเปล่า ผมก็แบบไม่ได้ทำนะทุกคน ทุกคนก็เห็นนะทุกคน ว่าผมเดินมาในป่าจริงๆ นะ และอีกอย่างผมก็เดินมาคนเดียวจริงๆ นะ แล้วก็มาเจอใครก็ไม่รู้ ทุกคน ยอมีออทิชูเล่ เยบะโก โกลือ เยบะนึกว่าหมอ มือเดอคือโบดีเฮลิ อันนี้ผมก็ได้คุยกับหญิงสาวภาษากะเหรี่ยงนะทุกคน เพราะหญิงสาวพูดกะเหรี่ยงได้นะ ทุกคนอาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะ เดี๋ยวผมจะแปลให้ฟังนะ หญิงสาวได้ถามผมเมื่อกี้นะทุกคน เขาบอกว่า มานานยัง ผมก็บอกว่ามาตั้งแต่ 6 โมงเช้าแล้วทุกคน ผมตื่นมาผมก็มาเลยนะ ผมบอกกับหญิงสาวแบบนี้นะ หญิงสาวก็บอกอ๋อนะครับผม เมื่อกี้อาจพี่ๆ จะไม่เข้าใจนะ เดี๋ยวผมก็จะแปลให้นะ เดี๋ยวผมก็จะคุยกับหญิงสาวไปเรื่อยอะทุกคน คุยจนได้ คุยสักพักอะทุกคน ผมว่าผมก็น่าจะกลับแล้ว ဒီးနဟဲတဂၤလီၤအနံၤ နတၢ်ကူၣ်ဘၣ် အနဲလိာ်ထံလၢဂီၤလံ တၢ်ကူၣ်ဘၣ် ဒီးနအီၣ်မ့ၤအီထံလံ อ๋อ ทุกคน หญิงสาวก็บอกผมว่ายังไม่ได้ทานอะไรมาตั้งแต่เช้านะทุกคน เอาไงดีอะทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มจะ 10 เอ้ย เริ่มจะ ตอนนี้กี่โมงวะทุกคน ตอนนี้ 7 โมงเช้าแล้วทุกคน เดี๋ยวอีกประมาณสัก 8 โมงนะทุกคน ผมว่าเดี๋ยวผมจะกลับไปหากินข้าวละ เดี๋ยวหญิงสาวก็น่าจะล้างหน้าเสร็จ แล้วก็หญิงสาวน่าจะกลับไปแล้วนะทุกคน เอาไงดีอะทุกคน ไปบ้านน้องมีป่ะ ตอนนี้หญิงสาวบอกให้ผมไปนั่งใกล้ๆนะ ผมบอกไม่เป็นไรนะ ผมบอกว่าไม่เป็นไรนะ ผมนั่งข้างๆ ไปนะดีสุดแล้วนะทุกคน เมื่อกี้ชี้ใหญ่แล้ววี อ๋อ หญิงสาวบอกอีกสักพักก็หญิงสาวก็น่าจะกลับแล้วนะ อ๋อ เนี่ย โอ้โหยา หญิงสาวบอกว่าหญิงสาวได้มาล้างหน้า รอผมตั้งแต่เช้านะทุกคน ผมก็ไม่น่าเชื่อนะว่าหญิงสาวจะมานั่งรอคนอย่างผมเลยนะ เนี่ย น้ำก็ขุ่นมากเลยทุกคนดู อ๋อ หญิงสาวบอกรอให้ผมไปที่กระต๊อบเขานะทุกคน แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีเวลาไปกระต๊อบหญิงสาวเลยนะทุกคน เอาเป็นว่าทุกคนรอให้ผมว่างก่อนเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปนะ เพราะอีกอย่างทางที่ผมจะไปกระต๊อบหญิงสาวมันก็ไม่ค่อยไกลนะทุกคน แต่มันก็ต้องเดินประมาณ 100 กิโล 200 กิโลประมาณเนี้ยทุกคน ประมาณเนี้ย หญิงสาวบอกประมาณเนี้ยทุกคน ผมก็บอก โอ้ ก็ไกลอยู่อะทุกคน ก็พอไกลอยู่นะ 200 กิโล ประมาณ 200 กิโลก็ไกลอยู่นะทุกคน ผมว่าประมาณ 200 กิโลก็น่าจะไกลนะ เอาเป็นว่ารอให้ผมกับเพื่อนวัดพร้อมก่อนนะ รอให้ผมมากับเพื่อนวัดอะ เดี๋ยวผมจะไปหาหญิงสาวที่กระต๊อบนะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ผมก็ได้มานั่งคุยกับหญิงสาวแล้ว ผมก็ยังโล่งใจนะทุกคน ก็หญิงสาวก็ยังไม่ได้ไปไหนนะทุกคน ก็ยังอยู่บริเวณแถวนี้นะทุกคน ก็ผมก็มาหาหญิงสาวได้เรื่อยๆนะทุกคน ก็หญิงสาวก็ยังไม่ไปไหนนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมก็ เอาเป็นว่า น้องในกี่ชี้ไอแล้ว ไม่ใช่ในกี่ช่วงเนี่ย กี่กี้หรอ เอาเป็นว่าผมกับหญิงสาวก็จะกลับแล้วนะทุกคน เดี๋ยวจริง ตอนนี้หญิงสาวก็ได้กลับไปแล้วนะครับผม นี่นะ หญิงสาวก็ได้กลับไปแล้วจริงๆนะ เอาเป็นว่าผมก็น่าจะกลับแล้วทุกคน นี่นะ น้ำก็แบบเย็นมากเลยนะทุกคน แบบเช้านี้น้ำเย็นมากเลยนะ เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้นะ ใครชอบคลิปของน้องนันนะครับผม ก็อย่าลืมคนละหนึ่งไลค์ แล้วก็หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ก็ใครชอบธรรมชาติแบบนี้นะ ผมก็จะถ่ายให้พี่ๆได้รับชมไปเรื่อยๆนะ ใครอยากให้ผมไปหาพวกสมิงแบบเนี้ย ก็แนะนำเข้ามาได้นะทุกคน ตอนนี้เหมือนผมเจอรังผึ้งนะ นี่นะ รังผึ้งน่าจะตกนะ นะ เอาละ เอาละครับผม เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีนะครับผมทุกคน